สวัสดีครับ สวัสดีท่านที่เข้ามารับชมคลิปช่อง เอ็มซ่า Channel Android ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปวันนี้เราจะมาดูมือถือราคาประหยัดกันเหมือนเดิมนะครับสำหรับการซื้อเครื่องเปล่า ราคาจะอยู่ที่ 3,000 ถึง 4,000 บาท นี่เป็นราคาเครื่องเปล่าใส่ได้ทุกซิมนะครับแล้วก็อีกแบบหนึ่งที่ผมอยากจะนำมาให้กับทุกท่านได้ดูนะครับก็จะเป็นการซื้อเครื่องพร้อมโปรอินเทอร์เน็ตซึ่งจ่ายล่วงหน้าเพียงแค่ 100 บาทเท่านั้นนะครับนี่เป็นโปรโมชั่นที่น่าสนใจจริงๆแล้วก็อีกแบบหนึ่งนะครับจะเป็นในส่วนของการรับเครื่องฟรีนะครับแต่ว่าจะมีจ่ายค่าบริการล่วงหน้าเพียงแค่300 บาทเท่านั้นนี่เป็นรายละเอียดทั้งหมดนะครับที่ท่านจะได้ดูจากคลิปนี้ท่านชอบแบบไหนก็นำข้อมูลจากคลิปนี้ไปใช้ในการตัดสินใจซื้อได้เลยสำหรับราคามือถือทุกรุ่นที่ผมจะนำมาวันนี้นะครับเป็นราคาในเดือนสิงหาคมปี 2563 ซึ่งเหมาะกับคนที่อยากจะซื้อสมาร์ทโฟนแล้วก็มีงบจำกัดนะครับเดี๋ยวมาดูข้อมูลทั้งหมดในคลิปนี้ซึ่งแน่นอนว่าอย่างที่ผมบอกไปนะครับท่านชอบแบบไหนสามารถเลือกซื้อกันได้เลยไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นดูกันเลยนะครับสำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรอินเทอร์เน็ตกันก่อนส่วนราคาเครื่องเปล่าท่านสามารถไปดูได้ที่ท้ายคลิปนะครับซึ่งโปรโมชั่นการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตทั้งหมดจะเป็นของค่าย dtac นะครับเริ่มต้นดูกันที่รุ่นแรกเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับสำหรับ Samsung Galaxy A11 รุ่นนี้เป็นรุ่นแรม3 ROM 32 นะครับก็น่าจะเพียงพอสำหรับการใช้งานเบื้องต้นสำหรับสีที่มีให้เลือก2สีนะครับก็คือสีดำแล้วก็สีฟ้ามีความสวยงามที่ต่างกันนะครับแล้วก็ข้อจำกัดของรุ่นนี้ใส่ได้เฉพาะซิม dtac แล้วก็เครื่องจะถูกล็อกนะครับหากเราค้างชำระค่าบริการรายเดือนกับเขาสำหรับราคาการซื้อเครื่องพร้อมโปรนะครับราคาค่าเครื่องขายอยู่ที่ 1,090 บาทนะครับส่วนโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตที่จะมีให้เราเลือกก็จะมี2แบบนะครับแบบแรกเป็นรายเดือนเดือนละ699 บาทต่อเดือนก็ซื้อเครื่องได้ราคา 1,090 บาทพร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า100 บาทอย่างที่ผมได้บอกไปนะครับรวมจ่ายทั้งหมดในวันที่เราไปซื้อเครื่องก็เพียงแค่ 1,190 บาทสำหรับโปรนี้นะครับส่วนอีกโปรหนึ่งก็จะเป็นรายเดือนเดือนละ599 บาทต่อเดือนซื้อเครื่องได้ราคา 1,490 นะครับจ่ายล่วงหน้า100 บาทเหมือนกันรวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องก็ 1,590 บาทนะครับสำหรับ Samsung Galaxy A11 ต้องบอกเลยว่าเป็นสมาร์ทโฟนอีกรุ่นหนึ่งที่คุ้มนะครับแล้วก็การใช้งานโดยรวมถือว่าใช้งานได้ดีเลยทีเดียวซึ่งผมก็ได้เคยนำมาทำคลิปแกะกล่องรีวิวกันไปแล้วนะครับท่านใดอยากจะทราบรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถย้อนกลับไปดูได้จากคลิปในช่องของเรานี่เป็นรุ่นแรกนะครับจ่ายล่วงหน้า100 บาทเท่านั้นไปดูกันต่อเลยที่รุ่นที่2นะครับก็เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเหมือนกันของมือถือยี่ห้อ Oppo นะครับเป็นรุ่น Oppo A12 สำหรับรุ่นนี้ก็ใส่ได้เฉพาะซิม dtac นะครับ มีให้เลือก 3 สี แต่ว่าตอนนี้จะเหลือเฉพาะสีดำแล้วก็สีเงินเท่านั้นสำหรับราคาการซื้อเครื่องพร้อมโปรนะครับ ก็สามารถซื้อได้เท่ากันเลยกับทางด้าน Samsung นะครับ ก็คือราคา 1,090 บาทนะครับ ซึ่งเขาก็จะมีโปรอินเทอร์เน็ตให้เราเลือก 2 แบบเหมือนกันนะครับ แบบแรกเป็นรายเดือนเดือนละ 699 บาทต่อเดือน ก็ซื้อเครื่องได้ราคา 1,090 นะครับ จ่ายล่วงหน้า 100 บาทเหมือนกัน รวมจ่ายทั้งหมดก็ 1,190 บาทนะครับสำหรับโปรนี้ ส่วนอีกโปรหนึ่งนะครับก็เป็นรายเดือนเดือนละ 599 บาทต่อเดือน ซื้อ Oppo A12 ได้ที่ราคา 1,290 บาท จ่ายล่วงหน้า 100 นะครับ รวมจ่ายทั้งหมดก็เพียงแค่ 1,390 บาทสำหรับ Oppo A12 รุ่นนี้ก็น่าสนใจนะครับ ใช้งานได้ดี ในเรื่องของการถ่ายรูปก็ถ่ายได้สวยนะครับ จอใหญ่แบตอึดนะครับ ถ้าท่านชอบก็สามารถไปหาซื้อกันได้เลยที่ศูนย์ dtac ทุกสาขา ดูกันต่อเลยที่รุ่นที่ 3 นะครับ เป็นในส่วนของยี่ห้อ vivo นะครับ เป็นรุ่น Y11 หรือว่า Y11 ตอนนี้มีให้เลือก 3 สีนะครับ รุ่นนี้เครื่องจะถูกระงับหากค้างชำระค่าบริการรายเดือนกับเขาสำหรับราคาการซื้อเครื่องพร้อมโปรก็ 1,090 บาทเหมือนกันนะครับ ซึ่งเขาก็จะมีรายละเอียดของโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตให้เราเลือก 2 แบบเหมือนกัน แบบแรกเป็นรายเดือนเดือนละ 699 บาทต่อเดือน ซื้อเครื่องได้ราคา 1,090 นะครับ จ่ายล่วงหน้า 100 บาท รวมจ่ายทั้งหมดก็ 1,190 บาทนะครับสำหรับโปรนี้ แล้วก็อีกโปรหนึ่งก็จะเป็นรายเดือนเดือนละ 599 บาทต่อเดือน ซื้อเครื่องได้ราคา 1,490 จ่ายล่วงหน้า 100 นะครับ รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องก็เพียงแค่ 1,590 บาท ท่านใดสนใจนะครับ อยากจะใช้ Vivo Y11 ก็ไปหาซื้อกันได้ ไปดูกันต่อที่รุ่นที่ 4 นะครับ เป็นยี่ห้อ realme นะครับ รุ่น 5i รุ่นนี้เป็นรุ่นแรม 4 ROM 64 นะครับ ให้แรมแล้วก็ให้ ROM มาเยอะพอสมควรสำหรับสีมีให้เลือก 2 สีนะครับ ก็คือสีฟ้าแล้วก็สีเขียว รุ่นนี้ใส่ได้เฉพาะซิม dtac เท่านั้นนะครับ แล้วก็เครื่องจะถูกล็อกหากค้างชำระค่าบริการรายเดือนกับเขาสำหรับราคาเครื่องขายอยู่ที่ 2,590 บาทนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะสูงไปนิดนึง แต่ว่าเรามาดูโปรโมชั่นกันก่อนสำหรับโปรแรกเป็นรายเดือนเดือนละ 699 บาทต่อเดือนนะครับ ซื้อเครื่องได้ราคา 2,590 บาท จ่ายล่วงหน้า 100 นะครับ รวมจ่ายทั้งหมดก็ 2,690 บาท ก็สามารถเป็นเจ้าของ realme 5i ได้แล้วนะครับ อีกโปรหนึ่งก็เป็นรายเดือนเดือนละ 599 บาทต่อเดือน ซื้อเครื่องได้ราคา 2,990 จ่ายล่วงหน้า 100 นะครับ รวมจ่ายทั้งหมดก็ประมาณ 3,090 บาท ซึ่งถ้าท่านชอบในแบรนด์ของ realme นะครับ ก็เลือกซื้อรุ่นนี้ได้เลย ได้แรมเยอะ ได้ความจุที่ถือว่าอยู่ในระดับกลางๆนะครับ ถ่ายรูปลงเกมก็ถือว่าเพียงพอนะครับ 64 กิก ปิดท้ายกันที่รุ่นสุดท้ายนะครับสำหรับมือถือจ่ายล่วงหน้า 100 บาท เป็นยี่ห้อหัวเว่ยรุ่น Y6P นะครับ ตอนนี้มีให้เลือก 2 สี ก็คือสีม่วงแล้วก็สีดำนะครับสำหรับรุ่นนี้เขาก็จะล็อกเครื่องเหมือนกันนะครับ ถ้าเราค้างชำระค่าบริการรายเดือนกับเขาติดต่อกันเกิน 2 รอบบิลสำหรับราคาก็ซื้อได้ในราคา 990 บาทนะครับรายละเอียดของโปรโมชั่นที่จะมีให้เราเลือกก็จะมี 2 แบบ แบบแรกเป็นรายเดือนเดือนละ 699 บาทต่อเดือน ก็ซื้อเครื่องได้ราคา 790 บาท จ่ายล่วงหน้า 100 นะครับ รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่เราซื้อเครื่องก็ 890 บาทเท่านั้น ส่วนอีกโปรหนึ่งก็จะเป็นรายเดือนเดือนละ 599 บาทต่อเดือน ซื้อเครื่องได้ราคา 1,090 บาท จ่ายล่วงหน้า 100 บาทเหมือนกัน รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องก็ 1,190 บาทนะครับ ใครที่อยากจะซื้อHuawei Y6P นะครับ เริ่มต้น 790 บาท จ่ายล่วงหน้า 100 บาท ก็สามารถไปหาซื้อกันได้เลยที่ศูนย์ dtac ทุกสาขา นี่เป็นโปรโมชั่นสำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรอินเทอร์เน็ตนะครับ จ่ายล่วงหน้าเพียงแค่ 100 บาททุกรุ่น ท่านชอบรุ่นไหนก็เลือกซื้อกันได้เลย เดี๋ยวเราไปดูกันที่มือถือรับเครื่องฟรีกันบ้างนะครับ มาดูเงื่อนไขกันว่าถ้าเราอยากจะรับเครื่องฟรี เราจะต้องทำอย่างไรบ้างนะครับ รุ่นแรกเป็นในส่วนของยี่ห้อ realme C3 นะครับ รุ่นนี้แรม3 ROM 32 ตอนนี้มีให้เลือกเฉพาะสีฟ้าเท่านั้นนะครับ อย่างที่ผมบอกไปว่าเราสามารถรับเครื่องได้ฟรี ซึ่งก็ง่ายๆนะครับ เพียงแค่เราไปซื้อเครื่องพร้อมกับสมัครโปรเน็ตของเขา ก็จะมีให้เลือก 2 โปรนะครับ โปรแรกเป็นรายเดือนเดือนละ 599 บาทต่อเดือน เราไม่ต้องจ่ายค่าเครื่องนะครับ ก็คือค่าเครื่องจะเป็น 0 บาท แต่ว่ามีเงื่อนไขนิดนึงก็คือจ่ายค่าอินเทอร์เน็ตรายเดือนล่วงหน้า 500 บาทนะครับสำหรับโปรนี้สำหรับ 500 บาทที่เราจ่ายไปเขาก็จะคืนมาเป็นส่วนลดรายเดือนให้เรานะครับ ส่วนอีกโปรหนึ่งก็จะเป็นรายเดือนเดือนละ 499 บาทต่อเดือน ก็สามารถรับเครื่องฟรีนะครับจ่ายล่วงหน้า 500 เหมือนกัน ซึ่งทั้ง 2 โปรเราจะต้องใช้งานจนครบสัญญาก็คือ 12 เดือนนะครับถึงจะสามารถยกเลิกหรือว่าเปลี่ยนจากรายเดือนเป็นเติมเงินได้ อีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของ Infinix รุ่น Hot 9 Play นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น RAM 2 ROM 32 ตอนนี้มีสีให้เลือกเฉพาะสี Midnight Black นะครับ ถ้าท่านอยากจะรับเครื่องฟรีก็เพียงแค่ไปสมัครอินเทอร์เน็ตรายเดือนกับเขานะครับ ซึ่งเขาก็จะมีให้เราเลือก 2 แบบเหมือนกัน แบบแรกเป็นรายเดือนเดือนละ 599 บาทต่อเดือน ค่าเครื่องเราไม่ต้องจ่ายนะครับ เป็น 0 บาท จ่ายเพียงแค่ค่าอินเทอร์เน็ตรายเดือนล่วงหน้า 300 บาทนะครับ ก็สามารถเป็นเจ้าของ Infinix Hot 9 Play ได้แล้ว อีกโปรหนึ่งเป็นรายเดือนเดือนละ 399 บาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับ ซื้อเครื่องได้ราคา 90 บาท จ่ายล่วงหน้า 300 รวมจ่ายทั้งหมดก็ประมาณ 390 บาทนะครับ บอกเลยว่าเป็นโปรโมชั่นที่น่าสนใจจริงๆ ใครที่มีงบจำกัดนะครับ อยากจะซื้อสมาร์ทโฟน แล้วก็มีโปรเน็ตไปใช้งานได้เลย ซึ่งทุกรุ่นที่ผมได้เลือกมานะครับ ก็เป็นโปรโมชั่นที่น่าสนใจจากทางด้านค่าย dtac ท่านชอบแบบไหนก็ไปเลือกซื้อกันได้เลย ส่วนคนที่ไม่อยากจะซื้อเครื่องพร้อมโปรอินเทอร์เน็ตนะครับ อยากจะซื้อเครื่องเปล่าใส่ได้ทุกซิม เดี๋ยวมาดูราคาเครื่องเปล่ากันนะครับ เป็นร้านที่ผมได้เลือกเอาราคาถูกที่สุดนะครับ จากทางด้านเว็บไซต์ Shopee หรือว่าแอป Shopee เริ่มต้นดูกันที่รุ่นแรกนะครับสำหรับ Samsung Galaxy A11 เป็นเครื่องแท้รับประกันศูนย์ Samsung 3 เดือนนะครับสำหรับร้านนี้ขายอยู่ที่ 3,500 บาท ในส่วนของการชำระเงินเราสามารถจ่ายเต็มได้นะครับ หรือจะผ่อนชำระก็ทำได้เหมือนกัน มีให้เลือก 2 สีก็คือสีดำแล้วก็สีฟ้า ใครสนใจเข้าไปดูรายละเอียดแล้วก็สั่งซื้อกันได้นะครับ Samsung Galaxy A11 3,500 บาทจากทางด้านเว็บไซต์ Shopee ส่วนรุ่นที่ 2 เป็นในส่วนของยี่ห้อ Oppo รุ่น A12 นะครับ รุ่นนี้แรม 3 ROM 32 เป็นเครื่องศูนย์ประกัน 1 ปีเต็มนะครับ จากราคาปกติ 4,599 ลดเหลือ 3,590 บาทเท่านั้น ใส่ได้ทุกซิมนะครับ ไม่มีสัญญาผูกมัดใดๆกับทางร้านแน่นอน ใครสนใจเข้าไปสั่งซื้อกันได้นะครับ 3,590 บาทเท่านั้น ส่วนรุ่นที่ 3 เป็นยี่ห้อ vivo รุ่น Y11 นะครับ รุ่นนี้แรม 3 ROM 32 เครื่องใหม่ประกันศูนย์ 1 ปีเต็มนะครับ จากราคาปกติ 4,390 ลดเหลือ 3,480 บาท มีให้เลือก 3 สีนะครับ สินค้ามีจำนวนจำกัด ใครอยากจะซื้อต้องรีบเข้าไปดูรายละเอียดแล้วก็สั่งซื้อนะครับ แล้วก็ช่วงนี้มีโปรโมชั่น 9 เดือน 9 นะครับ มีส่วนลดมาให้ด้วย ยังไงแล้วท่านเข้าไปดูรายละเอียดก่อน ถ้าชอบค่อยทำการสั่งซื้อนะครับ ดูกันต่อเลยที่ realme 5i นะครับ รุ่นนี้หน้าจอ 6.5 นิ้ว แรม 4 ROM 64 นะครับ ประกันศูนย์ 1 ปีเต็ม จากราคาปกติ 4,699 นะครับ ลดเหลือ 4,290 บาท จัดส่งให้ฟรีถึงบ้านนะครับ สินค้ามีจำนวนจำกัด ใครอยากจะซื้อก็เข้าไปดูรายละเอียดแล้วก็สั่งซื้อกันได้ ส่วนยี่ห้อหัวเว่ยรุ่น Y6P นะครับ หน้าจอ 6.3 นิ้ว แรม 4 ROM 64 จากราคาปกติ 5,890 ลดเหลือ 3,359 บาทนะครับ รุ่นนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ลดราคาให้เยอะพอสมควร ท่านใดที่อยากจะซื้อเข้าไปสั่งซื้อกันได้นะครับ 3,359 บาทเท่านั้น แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งเป็น realme เหมือนกันนะครับ เป็นรุ่น C3 รุ่นนี้หน้าจอ 6.5 นิ้ว แรม 3 ROM 32 ประกันศูนย์ให้ 1 ปีนะครับ จากราคาปกติ 3,999 บาท ลดเหลือ 3,350 บาทเท่านั้น จะส่งให้ฟรีถึงบ้านเหมือนกันนะครับ ใครอยากจะซื้อเข้าไปเลือกซื้อกันได้ มีให้เลือก 3 สี แล้วก็มีส่วนลดมาให้มากมายนะครับ ส่วนรุ่นสุดท้ายเป็นยี่ห้อ Infinix Hot 9 Play นะครับ รุ่นนี้แรม 2 ROM 32 มีประกันให้ 1 ปีเต็มนะครับ ขนาดหน้าจอใหญ่นะครับสำหรับรุ่นนี้ 6.82 นิ้วสำหรับหน้าจอกล้องหลัง 13 ล้านนะครับ แบตเตอรี่ 6,000 มิลลิแอมป์จากราคาปกติประมาณ 3,290 นะครับ ลดเหลือ 2,409 บาทเท่านั้น นี่เป็นราคาเครื่องเปล่านะครับ เราซื้อไปแล้วใส่ได้ทุกซิม บอกเลยว่าน่าสนใจจริงๆสำหรับ Infinix Hot 9 Play นะครับ นี่ก็เป็นสมาร์ทโฟนทั้งหมดที่น่าสนใจนะครับสำหรับสมาร์ทโฟนราคาประหยัดสมาร์ทโฟนน่าใช้นะครับในเดือนสิงหาคมปี 2563 ทั้งการซื้อเครื่องเปล่า แล้วก็การซื้อเครื่องพร้อมโปร ท่านชอบแบบไหน สามารถนำข้อมูลจากคลิปนี้ไปใช้ในการตัดสินใจซื้อได้เลยนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์นะครับ ผมก็ฝากกดติดตาม แล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อน เจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้า สวัสดีครับ